คุณ คุณ
เออ
คุณเดินไม่ระวังเลยอะ
ครับ
คุณรีบเดินสิ ขอโทษค่ะ
ครับ
โอ๊ย คุณทำไมข้ามถนนไม่ระวังเลยอะมันอันตรายรู้ไหม
ผมว่าคนที่ควรระวังน่าจะเป็นคุณมากกว่านะครับ เมื่อกี้ถ้าผมไม่ช่วยคุณไว้ คุณก็คงจะโดนมอไซค์คันนั้นชนไปแล้วอะครับ
คุณรู้ได้ไงว่าฉันจะโดนมอไซค์ชนคุณตาบอดไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผมตาบอด แต่หูผมไม่ได้บอดนะคุณ
นี่คน ขโมยเฮ้ยขโมย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคุณ
โอ้ยไม่ทันแล้วอะ กับข้าวที่ฉันซื้อมาจากตลาดถูกขโมยไปแล้ว
ใจเย็นก่อนนะคุณ เป็นเพราะว่าคุณมาช่วยผมแท้ๆก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ เป็นความผิดของผมเองอะ
แต่นั่นมันกับข้าวทั้งวันของฉันเลยนะ
ถ้างั้น เอาอย่างนี้ดีไหมครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวคุณเพื่อเป็นการขอบคุณที่คุณช่วยชีวิตผมนะ
เลี้ยงข้าวเหรอ ไม่เอาอ่ะ ไม่ไป
ไปเถอะนะคุณ ก็คิดซะว่า กินข้าวเป็นเพื่อนผมแล้วกัน นะ
งั้นฉันขอเป็นคนเลือกร้านเองแล้วก็เลือกอาหารเองแล้วกันนะ
ได้สิครับไม่มีปัญหา
แน่ใจแล้วนะ
แน่ใจครับ
ได้ ตามฉันมา
ร้านนี้เป็นไงบ้างอะ
สวยมากเลยฉันฝันนะว่าอยากจะมาร้านนี้นานแล้วว่ะ
จริงเหรอ แล้ว มีอะไรบ้างอะคุณบอกผมเลยสิผมมองไม่เห็นน่ะ
ร้านเนี้ยเหรอ มีกระจกรอบร้านเลยนะแถมข้างนอกเนี่ยมองทะลุออกไปอ่ะเห็นต้นไม้สีเขียวสวยมากเลยอ่ะอุ้ย ดอกไม้ จัดดอกไม้ได้สวยมากตามสไตล์ที่ฉันชอบเลยอ่ะคุณ อุ้ย
ผมเห็นคุณชอบก็ดีแล้ว
ค่อยๆนะ อุ้ยโคมไฟก็สวยทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย
อ่า คุณ แล้ว หน้าตาคุณเป็นไงบ้างอ่ะ
ฉันเหรอ ฉันก็สูงประมาณร้อยห้าสิบนะแถมผิวก็คล้ำอ้วนมากด้วย ขำอะไร นี่คุณรังเกียจฉันใช่ไหม
เปล่า เอ่อ งั้นผมขอลองจับหน้าคุณหน่อยได้ไหม
อืม ได้สิ เฮ้ย ต่ำไปแล้ว
ก็คุณบอกว่าสูงร้อยห้าสิบไง
สูงร้อยหกสิบกว่าต่างหากล่ะคำนวณผิดไปนิดเดียวเอง
อ๋อ ไม่เห็นอ้วนเลยนี่
เกือบอ้วน
ไม่อ้วนเลย
หรอ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของทางร้านค่ะ เราก็เลยมีบริการพิเศษให้กับคู่รักคู่แรกของทางร้านเราค่ะ
แล้วแล้วมีเมนูไหมคะขอเมนูหน่อย
ทางเราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาเสิร์ฟให้ เชิญค่ะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ นำมานี่หน่อย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณ
ผมเองก็แปลกใจเหมือนกันอะ สงสัย จะมีเซอร์ไพรส์มั้ง ก็เหมือนที่คุณเซอร์ไพรส์ผมไง ตอนที่คุณมาช่วยผมข้ามถนน แต่คุณกลับเกือบโดนรถชนเองอะ
คงงั้นแหละ เออคุณ
ฮะ
ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมอะ ตาคุณไปโดนอะไรมาเหรอ
อ๋อ เมื่อสามปีที่แล้วผมเป็นเนื้องอกที่ตา แต่การผ่าตัดทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะแต่หลังจากนั้น ตาผมก็มองไม่เห็นอะไรเลยอะ ตลกดีเนาะ
อืม
แล้ว คุณชื่ออะไรอะ
ฉันชื่อมุกแล้วคุณชื่ออะไรล่ะ
ผมชื่อคิวนะ ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ฉันอยากรู้จังเลยอะ ว่าโลกที่มองไม่เห็นเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ
คุณอยากรู้จริงเหรอ
อืม
งั้น คุณลองเอาผ้านี้ปิดตาคุณดูสิ
ภาพปิดตาเหรอ ฉัน โอ๊ย ฉันลองก็ได้
ลองดูนะ
อาหารมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
เรียบร้อยค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างคุณ มองเห็นอะไรไหม
ไม่เห็นเลยมืดมากเลยอะคุณ
คุณรีบกินสิ ท่าทางคุณน่าจะหิวน่าดูเลยอ่ะ
ฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
อืม กินเลย
โอ้ อยากกินมากเลย อุ้ย
หาไม่เจอใช่ไหม
อุ้ยสสงสัยฉันยังไม่ชินอ่ะ แต่ฉันต้องทำให้ได้ถ้าคุณทำได้เนี่ยฉันก็ต้องทำได้แน่นอน ฉันจะพยายามดูนะ
งั้นคุณฝึกไปก่อนนะ ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้
ฉันเป็นแม่คิวจ้ะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆฉันกับลูกไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่หรอก แต่ฉันดีใจนะ ที่เห็นเขาอยู่กับหนูแล้วเขาดูมีความสุขมากเลยอะ แต่น่าเสียดาย ที่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นคนสวย แล้วก็นิสัยดีแบบหนู เขามีเวลาในการตัดสินใจที่จะผ่าตัดดวงตาอีกแค่เดือนเดียว คิวเขาปฏิเสธการรักษามาโดยตลอด ฉันอยากจะให้หนู ช่วยคุยกับเขา ถือว่าฉันขอร้องนะ
แต่ว่า
ฉันต้องไปละ อย่าบอกคิวนะว่าฉันมา
เป็นไงบ้างคุณ คล่องหรือยัง
<laughs> เริ่มได้แล้วล่ะคุณกินสิ เดี๋ยวฉันตักให้นะ
ขอบคุณนะ
ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ
ได้สิ
ทำไมคุณไม่รักษาตาเหรอ
ไม่ล่ะ ผมอยู่แบบนี้จนชินแล้วอ่ะ
แต่ว่าทุกอย่างมันมีทางออกเสมอนะ ฉันไปรู้มาว่ามีวิธีรักษาตาอีกหลายวิธีเลยอะ
ผมรู้ แต่ผมไม่อยากทำแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะ ถ้าคุณไม่ห่วงตัวเองเนี่ย ยังมีคนรอบข้างนะที่ห่วงคุณอะ คุณไม่คิดถึงพวกเขาบ้างเหรอ
ก็ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมไม่อยากทำอ่ะ คุณเลิกยุ่งเรื่องส่วนตัวของผมหน่อยได้ไหม
ได้ ไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่ง
หนู หนู หนูจะรีบไปไหนอะจ๊ะ ฮะ คิวเขาเป็นคนดื้อหัวแข็งแบบนั้นเองอะเขาไม่มีอะไรหรอกฮะ หนูอย่าถือสาคิวเลยนะ
หนูขอโทษนะคะแม่ หนูคงช่วยแม่ไม่ได้จริงๆอะค่ะ อีกอย่างหนูกับคิวก็เพิ่งรู้จักกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองอะหนูคงทำอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะ
แต่แม่ก็ไม่เคยเห็นคิวเขายิ้มมีความสุขแบบนั้นมาก่อนเลยนะ ตั้งแต่เขาเจอหนู เขาก็ดูมีความสุขขึ้นมากเลยอะจ๊ะ แม่ว่ามีแต่หนูเท่านั้นแหละที่จะช่วยโน้มน้าวคิวได้อะ
หนูช่วยแม่ไม่ได้จริงๆค่ะ ขอโทษนะคะ
ถ้าหนูช่วยแม่ หนูอยากได้อะไร แม่ให้ได้ทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างจริงเหรอคะ
จริงสิ
เมื่อกี้ฉันขอโทษนะ ที่ยุ่งวุ่นวายเรื่องของคุณมากเกินไปอ่ะ
คุณหายโกรธผมแล้วเหรอ
เฮ้ย ฉันไม่โกรธคุณหรอก เรามากินต่อดีกว่าเนาะ
อืม
นี่ทอดมันกุ้งนะ
อ่าขอบคุณนะ
แล้ว วันพรุ่งนี้คุณว่างหรือเปล่าอ่ะ
ว่างสิ ทำไมเหรอ
คือฉันอยากจะรู้ว่าโลกที่มองไม่เห็นเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ได้สิ
งั้น เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาทำอะไรสนุกๆกันเนาะ
โอเค
หยุดนะ นี่คือการปล้นส่งของมาให้หมด
อย่าทำอะไรผมเลยนะครับทั้งเนื้อทั้งตัวนี้ผมไม่มีอะไรให้เลยนะครับ
ฉันไม่เชื่อ
เออ ถ้าคุณมุกไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณมุกนะครับ
เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย โถ่ย
นี่คุณ ตาผมบอดนะหูผมไม่ได้บอดซะหน่อย แล้วว่าแต่วันนี้ คุณจะพาผมไปทำอะไรอ่ะ
ก่อนที่จะพาไปเนี่ย ฉันมีคำถาม
คำถามอะไรอ่ะ
ที่คุณบอกว่าคุณชินแล้วกับการตาบอดเนี่ยมันหมายความว่าไงหรอ
ก็หมายความว่า ถึงตาผมจะบอด แต่ผมก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปได้
ฉันไม่เชื่อ มาพิสูจน์กันไหมล่ะ
ได้สิ ไม่มีปัญหา
งั้น เรามาวางเดิมพันกันหน่อยไหม ยังไงซะฉันก็ไม่เชื่ออยู่ดีว่าคุณทำได้
แล้วคุณจะเดิมพันอะไรอ่ะ
ถ้าฉันบอกคุณไปแล้วเนี่ย คุณจะไม่โกรธนะสัญญาก่อน
ผมสัญญา
โอเค ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณต้องยอมไปรักษาตา
แล้วถ้าผมทำได้ล่ะ
ถ้าคุณทำได้เนี่ย คุณอยากได้อะไร คุณบอกฉันเลยฉันให้ได้ทุกอย่าง
ได้ แบบนี้สิค่อยหน้าเดิมพันหน่อย นี่คุณจะโกงผมเหรอ ผมมองไม่เห็นอ่ะแล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวก็คุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่าคุณทำได้ทุกอย่างเหมือนคนปกติ
อ่า ได้
พร้อมยัง
ผมพร้อมเสมอ เริ่มเลย
อ่ะ
นี่คุณแจกไพ่ให้ผมไหมเนี่ย
แจกแล้วตรงนี้
อ่า คุณเสร็จผมแน่
กลับด้าน
อ๋อเหรอ มา
ไม่ใช่ นี่จะรอดไหมเนี่ย
ทีนี้แหละ
เปิดแล้วนะ
เปิดเลย
หกแต้ม
คิดว่าผมกลัวคุณเหรอ
ว้า
คุณอย่าโกงผมนะ
ไม่โกง เปิดเลย
เท่าไหร่
เจ็ดแต้ม ฉันว่าวันนี้ คุณฟุกอะเอาใหม่แล้วกัน
ไม่มีปัญหา มาเลย
คุณแพ้ฉันแน่
มา
เอาแล้วนะ
เริ่มเลย
มัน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  คราวนี้แหละ ฉันชนะคุณแน่
คิดว่าผมกลัวคุณเหรอ
ไม่รอดจ้ะพ่อหนุ่ม เปิดเลยปะล่ะ
เปิดเลย มา
ปอกแปดสองเด้ง
ผมไม่กลัวคุณหรอก คุณฟังไว้นะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือลูกตา ยังมีคิ้ว
เปิดสิ
นี่ เท่าไหร่ ทำไมเงียบงั้นล่ะ
ปอกเก้าสองเด้ง
โอ้โห แม่นเหมือนตาเห็นเลยอะผมอะ
โอ้ยฉันว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของฉันอะไปเถอะ
ไปไหนอะ
ไปเล่นอย่างอื่น
นี่ แหมแพ้แล้วแบบพานเหรอ
โอ้ยไม่พาหรอก มา ด่านนี้ฉันจะทดสอบจิตสัมผัสของคุณ ว่าคุณเนี่ยสัมผัสได้เหมือนคนปกติหรือเปล่า ถ้าฉันโยนลูกบอลนี้ไปอ่ะ คุณต้องรับให้ได้นะ
ได้
พร้อมยัง
ผมพร้อมแล้ว มาเลยคุณ
เอานะ
มา
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณ เตะเบาๆหน่อยนะ
รู้แล้ว เอานะ
มา
หนึ่ง สองสามอืมเฮ้ย
เป็นไง
ถือว่าคุณโชคดีไปนะ เอาใหม่อีกรอบ
ได้เลย มา
คราวนี้นะคุณไม่รอดแน่ เอานะ
มา เอา
คุณ คุณโอเคหรือเปล่าโอ้โอเคไหม
โอเค
โอเคโอเคเนาะ
โอเค
ขอขออีกรอบได้ไหมล่ะอีกรอบนึง
มา มาคุณ โอ้ยผมพร้อมแล้วมา
ฝั่งนี้คุณฝั่งนี้
ฝั่งไหนอะ
ซ้ายหน่อย
ซ้าย
ไม่ใช่ ขวา
อ่ะ ตรงนี้นะ มา
โอ้ย คุณหนี เร็ว
ไปไหนอะ
ไป วิ่ง
คุณคุณ
โอ้ตายแล้ว คุณไปก่อน
ผมชนะคุณสองศูนย์นะ
โอ้ยพักตรงนี้แป๊บนึงนะคุณ
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ฉันไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
ได้สิ
ไม่ ค่ะแม่
มุก เป็นไงบ้าง คิวยอมผ่าตัดหรือยัง
ยังค่ะ หนูกำลังพยายามหาวิธีอยู่
อืม รีบๆหน่อยนะ ถ้ามุกทำให้คิวยอมผ่าตัดได้ แม่ให้เงินพิเศษเพิ่มนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
คุณ เราจะเล่นอะไรกันต่อดีอ่ะ
คุณพร้อมหรือยังล่ะ ด่านนี้ยากมากเลยนะ จะยอมแพ้เนี่ยก็ไม่สายนะ
มาถึงขนาดนี้แล้ว ผมไม่ยอมแพ้คุณหรอก
อืมคุณบอกว่าคุณสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนคนปกติ คนปกติเนี่ย เขาไม่ใช้ไม้นี้เดินเคาะกันหรอกนะ คุณลองไม่ใช้ไม้นี้เดินเล่นไหมล่ะ
ได้สิ ก็ไม่เห็นยากเลยนี่ เดี๋ยวผมทำให้คุณดูเอง แล้วถ้าผมผ่านไปได้ คุณอย่าลืมสัญญานะ
แน่นอนฉันไม่ลืม เห็นไหมคุณแพ้แล้วอย่าลืมที่สัญญาล่ะ คุณไม่ต้องมาโกหกฉันหรอกฉันรู้ทันคุณนะ คุณ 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 คุณโอเคหรือเปล่า คุณ คุณจะขอโทษคุณ คุณ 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 คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะคุณ คุณ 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 คุณจะขอโทษ คุณ คุณตื่นได้ไหมอ่ะ คุณ คุณตื่น คุณเป็นยังไงบ้างฉันขอโทษนะฉันไม่รู้ว่าคุณว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรคุณ ทีหลังคุณอย่าเล่นแบบนี้อีกนะ
ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ คุณ ผมขอถามคุณหน่อยสิ เราเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานน่ะ ทำไมคุณ ถึงเป็นห่วงตาผมขนาดนั้นน่ะ หรือว่า คุณแอบชอบผมเหรอ
ที่ฉันทำไปอ่ะ ฉันทำไปเพราะเงิน
หมายความว่าไง หมายความว่าไง
แม่คุณ จ้างให้ฉัน ทำยังไงก็ได้ให้คุณ ยอมผ่าตัดตา
ผมคิดว่าสิ่งที่คุณทำ มันจะมาจากใจของคุณซะอีกอะ ผมมองคุณผิดไปจริงๆ
เดี๋ยวขอโทษนะฟังฉันก่อนคุณฟังฉันก่อนนะขอร้อง
ต่อจากนี้เราจะเจอกันอีกเลย
คุณ คุณ
ปล่อยผม
คุณฟังฉันก่อนได้ไหมอ่ะ คุณ คุณคุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่งกับผม
คุณขอโทษ
ไป
คุณขอโทษ
อือหือ สร้อย
สวัสดีค่ะแม่
เอ้ามุก มุก นั่งก่อนลูก มาแต่เช้าเลย มีข่าวดีใช่ไหม เป็นไงบ้าง คิวยอมผ่าตัดหรือยัง
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ เขาบอกหรือเปล่า ว่าเพราะอะไร
เพราะว่าหนูทำไม่ได้ค่ะแม่ หนูไม่อยากหลอกใช้เขาอีกแล้ว หนูบอกความจริงเขาไปหมดแล้วค่ะ
มุก ทำไมหนูทำแบบนั้นน่ะ ก็ตกลงกับแม่แล้วนี่ ว่าเรื่องนี้จะเป็นความลับระหว่างเราสองคนน่ะ
ตอนแรกหนูไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะ แต่ตั้งแต่หนูอยู่กับเขา หนูรู้สึกดีมากเลยค่ะ หนูไม่อยากโกหกเขาอีกต่อไปแล้ว หนูเอาเงินมาคืนค่ะแม่
มุก มุกช่วยแม่อีกหน่อยนะ พยายามอีกนิดนึงนะ นะลูกนะ หรือว่าเงินที่แม่ให้มันน้อยไป แม่ให้เพิ่มได้นะ หรือมุกอยากจะได้เครื่องเพชร แม่มีเครื่องเพชรเพียบเลยอะ เยอะแยะไปหมดเลยมุกอยากได้ไหมลูกแม่ให้เพิ่มได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่
มุก มุกช่วยแม่อีกนิดนึงนะลูกนะ หรือว่า
พอเถอะครับแม่ พอเหอะแม่ ถ้าแม่อยากให้ผมผ่าตัดตามากนัก ผมก็จะทำให้
จริงเหรอคิว คิวจะยอมผ่าตัดตาจริงๆเหรอ
ครับแม่
ทำไมคุณถึงเปลี่ยนใจล่ะ
ผมมาคิดทบทวนดูแล้ว ที่แม่กับคุณบอก มันก็ถูก จริงๆแล้วผมก็อยากกลับมามองเห็นอีกครั้งนะ แต่เพราะว่าผมกลัว ถ้าหากเกิดว่าผิดพลาดอะไรขึ้นมาอีก มันจะแย่มากกว่าเดิม ผมกลัวมากๆเลยนะครับแม่ แม่ครับ ผมเข้าใจแม่แล้วนะครับ ว่าแม่เป็นห่วงผมมาก ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ผมมองข้ามความหวังดีของแม่มาโดยตลอด ผมขอโทษนะครับ
คิว ไม่เป็นไรเลยนะลูกนะ แม่ไม่โกรธคิวเลย แค่คิวยอมผ่าตัดอะ แม่ก็ดีใจมากๆแล้ว
ครับแม่ และมีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ผมอยากกลับมามองเห็นอีกครั้ง ผมอยากเห็นหน้าคุณนะครับ คุณมุก
ข้างบนค่ะ
ขอโทษทีนะครับ ผมยังจำได้ว่าคุณสูงหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่
ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะรักฉันจริงสักคนโอ้ โอ้ โอ้ จะมีไหม ก็รอมาแสนนานให้เป็นเธอจะได้ไหม ต่อจากนี้และทั้งหัวใจจะมีเธอฉันจะมีแต่เธอ oh baby แค่ใครสักคน